สวัสดีครับพี่น้องครับ มามื้อนี้ครับผมสิพาซ่อมบำรุงเตาครับผม คือเตาหน่วยนี้มันไฟมันออกบ่สม่ำเสมอครับ มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งข้างล่างของเตาทอดครับ คือก้นเตานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ปัญหามันคือไฟมันออกมาบ่สม่ำเสมอ คือรูแก๊สตรงเนี้ยมันจะตันครับผม มันจะเป็นรูน้อยๆ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้เบิ่งครับผม การซ่อมบำรุงครับผม การซ่อมบำรุงกะ ผมก็จะถอดตัวนี้ออกมาครับผม อันนี้คือการต่อตรงเลยเด้อครับนี่ ลักษณะการต่อตรงแบบใดครับพี่น้อง โมดิฟายของเตานะครับผม ปกติแล้วมันจะมีกล่องไอ้พวกนี้นะครับ พวกนี่ เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรของเขาในการปิดเปิดไฟ ในการตัดไฟนะครับ แต่ผมเตาน้อยนี่มันห่างแล้ว ก็เลยต้องโมดิฟายต่อตรงออกมาเลย แก๊สวิ่งตรงออกมาเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ปืนจุดเอานะครับผม แต่วันนี้มันเกิดปัญหา ไฟมันออก มันจะออกเนี่ยครับ เนี่ยรูไฟเห็นไหมครับ มันออกบ่สม่ำเสมอครับผมนะครับ บางรูก็ออกแรง บางรูก็ออกค่อยนะครับผม มันน่าจะเกิดอาการตันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วต้องถอดออกมาล้างนะครับผม นี่ถอดชุดนี้นะครับผมออกมาล้างนะครับ เดี๋ยวทำการถอดนะครับ คลายน็อตสองตัวนี้นะครับผม เป็นสกรูนะครับ น็อตสองตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ถอดตัวนี้ น็อตอีกสองตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ สองข้างเลยนะครับ ถอดออกมา แล้วมาล้างทำความสะอาดครับ ถอดออกมาแล้วครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ แบบเดิมมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันตัน นี่ครับ ไฟมันออก เห็นบ่ครับ นี่ตรงนี้ ตรงรูไฟมัน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ วางนี่ นี่ตรงรูไฟมันครับ รูไฟมันออกมาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะมันจะตันนะครับ ไฟเฮ็ดให้ไฟออกบ่สม่ำเสมอกัน เพราะฉะนั้นเราต้องถอดตัวนี้ออกมาล้างครับ ด้วยการถอดน็อตตรงนี้อีกสองตัว นี่ครับ นี่ครับ ถอดมาล้างทำความสะอาดครับ เป็นคราบน้ำมันเยิ้มลงไปครับ เฮ็ดให้ปล่องไฟมันวิ่งบ่สะดวกนะครับ เอาถอดออกมาล้างแล้วก็ใช้เข็มหมุดน้อยๆครับ แหย่เป็นรูน้อยๆครับ แก๊สวิ่งเข้ามานี่ แล้วไฟมันจะขึ้นตรงนี้ครับ เป็นเปลวนี่ครับ ไฟมันจะขึ้นตรงนี้ เป็นเปลว เปลวขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้บ่แม่นถูกๆ ได้พี่น้อง 2,000 หมดเลยนี่ อะไหล่มันนี่ สั่งมาซ่อมทีหนึ่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วถอดออกมาล้างครับ ถอดตรงนี้ครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นรูบ่ครับ รูน้อยๆนะครับ นี่นะครับ มันบางรูมันตัน มันออกบ่สะดวกนะครับ แก๊สมันออกมาบ่สะดวก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำการเอาน้ำล้าง เอาซันไลต์ เอาแฟบล้าง เห็นบ่ครับ รูนี่ตันแน่นอนนี่ นี่รูแรก แล้วก็เอาเข็มหมุดเข็มน้อยๆครับ แหย่ลงไปครับ นี่นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับผม ในการซ่อมบำรุงเตานะครับผม เดี๋ยวไปล้างเลยครับล้างทำความสะอาดก่อนครับ เอาละครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เห็นบ่ครับเห็นรูแก๊สบ่ครับนี่นะครับ รูแก๊สที่มันพุ่งออกมานะครับผม น้อยๆนะครับผม พวกคราบน้ำมันพวกเศษแป้งอิหยังมันไปตันอยู่ในหั้นนะครับผม ล้างด้วยน้ำซันไลต์ครับธรรมดาน้ำซันไลต์น้ำแฟบนะครับผม แล้วก็เอาสายยางฉีดเข้าไปในนี้เลยครับผม ฉีดไปก็นี่ฉีดเข้าไปในนี่แล้วให้น้ำเบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำมันพุ่งออกทุกรูบ่นะครับผม ถ้าน้ำพุ่งออกทุกรูก็แสดงว่าใช้ได้แล้วครับ ถ้ารูใดบ่พุ่งออกก็แสดงว่ามันตันต้องหาเข็มหมุดน้อยๆนะครับผมแหย่ลงไปนะครับผม แค่นี้เองนะครับผม การซ่อมบำรุงนะครับ กรณีเตาเฮาไฟมันขึ้นบ่สม่ำเสมอนะครับผมสังเกตที่ใต้เตาเด้อพี่น้องเด้อเอากระจกส่องเบิ่งเฮาสิรู้นะครับผมบัดนี้เฮาก็มาประกอบคืนครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ ประกอบครับที่เดิมเรียบร้อยแล้วครับผมบัดนี้เฮาก็มาประกอบต่อสายแก๊สเข้ามานะครับผมก็ไปวางตำแหน่งของมันที่เดิมนะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือเตาที่ modify แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมส่วนเตาประเภทนี้นะครับผมมันจะมีระบบตัดไฟของมันอัตโนมัตินะครับผมในกรณีที่เตายังบ่มีปัญหานะครับผม แต่ว่าใช้ไปใช้มามันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันอยู่กับน้ำกับน้ำมันนะครับเนาะเวลาเราล้างทำความสะอาดน้ำก็จะเข้าไปในระบบถ้าเราบ่ระวังดีๆนะครับก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าส่งซ่อมก็เสียเวลาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับหรืออาจจะเป็นเดือนนะครับผมก็ถ้าต่อตรงแบบนี้ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับผมนะครับสังเกตที่ไฟเอาพอมีอุณหภูมิในการจับแล้วนะครับผมสังเกตที่ไฟสังเกตที่น้ำมันเอาที่นี่นะครับผมมันก็ที่อารมณ์เดียวกันกับใส่กระทะทอดแหละครับผมแต่ว่ามันจะควบคุมง่ายกว่ากระทะนะครับผมอันนี้คือเตาทอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวประกอบกลับคืนก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมประกอบเข้าที่เดิมนะครับผมลักษณะท่าทางหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือสายแก๊สเด้อพี่น้องนี่สายแก๊สต่อจากถังแก๊สเข้ามาแก๊สก็จะวิ่งตรงมาเลยครับปื๊ดเข้ามาเลย วิ่งตรงน้ำทอมาเลยปุ๊บมาเข้านี่นะครับผมนะครับผมเราก็ใส่ปืนจุดไปตรงนี้ แก๊สมันจะออกจากรูน้อยๆที่เขาล้างเมื่อกี้นะออกพุ่งออกไปนะครับผมพุ่งเข้าไปกันนี่เขาไปในรูนี่นะครับออกไปทะลุรังผึ้งนะครับผมเขาก็ใส่ปืนจุดตรงรังผึ้งไฟมันจะติดทุกอันนะครับผมนี่นะครับเขาใส่กระจกส่องใต้เตานะครับผมโอเคนะครับผมการซ่อมบำรุงเตากับประมาณนี้นะครับผมกรณีเตามีปัญหาในการไฟมันออกบ่สม่ำเสมอนะครับผมลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับถ้าเกิดใส่เตาประเภทนี้นะครับ หลายคนถามมานะครับ เตาจังซี่มันราคาแพงบ่นะครับผม ผมซื้อมา 12,000 บาทนะครับผม ซื้ออยู่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม พี่น้องลองเสิร์ชเบิ่งใน Google นะครับเด้อนะครับผม นะครับ ศูนย์บริการของแชมป์นะครับผม เตายี่ห้อแชมป์นะครับผม แต่ว่ามันก็มียี่ห้ออื่นอีกนะครับผม ก็ระบบก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ บ่แตกต่างกันหรอกครับผมนะครับ ก็การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหรียญ เหรียญมีสองด้านเสมอนะครับผม มีข้อดีข้อเสียนะครับผม ข้อดีก็มี ข้อเสียก็มีนะครับผม ใส่ไปก็นี่แหละครับผม สักพักเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แหละครับผม นะครับ เราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเอานะครับ <coughs> นี่แหละครับผม กรณีการซ่อมบำรุงเตานะครับ